สวัสดีค่ะทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง BerBilly จ้า และก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกมลูกรักของคนไทยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับเกม Rov นั่นเอง เอาล่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเล่นโหมดที่ชื่อว่า Crazy Skill ในเกม Rov กันค่ะ แล้วก็ใครที่เล่น Rov อยู่แล้ว แล้วยังไม่เคยลองเล่นโหมดนี้แล้วเราก็บอกเลยว่าพลาดมากๆนะ เพราะว่าโหมดนี้เป็นอะไรที่โหดมันแล้วก็ฮาแบบสุดๆไปเลยนะ เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยจะมี skill ที่โกงขึ้นแบบบ้ามากๆทุกคน มันจะเป็นยังไง มันจะบ้าขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันเลย Let's go ค่ะ เตรียมพร้อมจับคู่เรียบร้อย สำหรับในเกมนี้นะคะ ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยเคยเล่นมาก่อนนะคะ ก็ <laughs> ไม่ใช่เคยเล่นมาก่อน เคยเล่นมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกแบบเออชอบ ชอบแบบว่าคือมันแบบตลกดีนะคะ ก็เลยแบบเออช่วงนี้ติดเล่นมากๆนะวันนี้ก็เลยแบบเอออยากลองอัดดูบ้างนะคะ เผื่อใครแบบเออเคยเล่นจะได้แบบมาแชร์กันได้นะ โอเคพูดมากเลยอืม ตัวที่เราจะเล่นนะเอลสุไม่ดีกว่า <laughs> ตัวนี้ยิ่งไปกันใหญ่แล้วเล่นไม่เป็นนะ Krixi จัดไป จัดไปเลย ส่วนอันนี้ก็ตั้งตามเขาแล้วกันทำไม่เป็นอ่ะ เอ่อเอาเอานี้แล้วกันนะ <laughs> โอเค สำหรับทีมเรานะคะก็จะมีเป็น Krixi นะคะ มูรัด ลิเลียนา ยู ยูอีอ๋อ ยูอีอ๋อ อารัม ส่วนทีมตรงข้ามนะคะจะมีไฮยาเตะ ยูอี แกล็ก โอ้ my god ตายแน่ มูรัด แล้วก็นาทายานะคะ นาทาเรีย เรียกว่าอะไรกันนะ เรียกว่านาทาเลีย นาทาเรีย หรือว่านาทายานั่นเองนะ
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
โอเค มาจ้า สำหรับโหมดนี้นะบอกก็บอกเลยว่ามันแบบ เรียกว่ายังไงดีอะแบบมันค่อนข้างจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะ ก็คือเล่นขำๆเล่นฮาๆไปนะ <laughs> ดูดูอารัมซะก่อนนะคะ คือแบบ crazy skill จริงๆ แบบคุณพระคุณเจ้าช่วย โอ้ my god ฉันโดนคนแรกเลยโอ้ว้ายโอ้โหโอ้โหโอ้โหคือแบบ <laughs> เกือบตาย เฮ้ย เกือบตาย my god ขอมาฟาร์มก่อนละกัน โอ้โห คือเมื่อกี้เอาอะไรของฉัน เมื่อกี้มัวแต่พูด เอา มันห้าวไง คืออารัมบอกเลย โหมดนี้คือแบบ crazy love มาก โอ้โห โอ้ยไม่ตาย ไม่ตายด้วย โอ้โห นึกว่าพายุฝนลงเมื่อกี้นะคะ โอ้โห สายแท้งแมท คือแบบเข้าใจว่าเป็นสายแท้งนะคะ แต่ว่าก็คือจะกลัวกลัวป้อมมั่งก็ได้นะ ก็เข้าใจว่ามัน crazy skill อะ โอ้ย อะไรคะมูราด ชื่อตบนางมูราดนี่ นี่เลย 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 อยาอยาอยาไปดีกว่า <laughs> ไม่น่ารอดอะรอบนี้ โดน ถ้าโดนมูราดไม่น่ารอด ไม่น่ารอด แล้วทีมมันก็ไม่ยอมมาจ้า ได้เหมือนกันจ้า โอเคค่ะ บุกค่ะ เตรียมตบค่ะ เมียสาวค่ะ ทีมเมียสาวค่ะ <laughs> อุ้ย skin สวยมาก อย่างเอาอะ อืม อืม นะ ไปข้างล่างดีกว่า นี่ ทีมเราก็มีมูราดเหมือนกัน โอ้โห ใหญ่เท่าบ้านนะคะ คือใหญ่เท่าบ้านเลย โอ้โห ทุกคน คือบอกเลยว่าแบบมันไม่ได้ โอ้โห ลูกบอล ลูกบอลยักษ์ ใหญ่เท่าบ้านเลยอะ โอ้โห กลัวแล้วจ้า แบบอารมณ์แบบกลัวแล้วจ้า กลับบ้านนิดนึงนะทุกคน ไม่ไหวแล้ว อือหือ อะไรที่เราไม่เคยเห็นนะคะ เราก็จะได้เห็นในแบบนี้ อืม น่ารำคาญจริง ตัวมูราดนี่ อืม นี่เลย เดี๋ยวมันจะดึงเราเข้าไปในป้อมนะคะ ไม่อยากไป เรา เราต้อง นี่ มูราดทีมเรามาจ้า เห็นไหมล่ะ จะดึงเข้าไปในป้อม อย่า ใช่ แน่จริงก็จับให้ได้สิ เออ จับไม่ได้ โอ้โห ก็จับได้เลย เอ้ย อย่า อย่า โอ้โห ไม่น่า ไม่น่าไปท้ามันเลย แน่จริงก็จับได้ได้ดิ โดนดึงไปตบเลย โอ้โห ไม่น่าเลยเรา มากับอารัมดีกว่า โอ้โห หมุนเป็นกงจักรเลยอะ อือหือ มาอีกอะ มันมาอีกอะ นี่ไง นี่ไง แก้แค้นได้ละ ไปดีกว่า ว้าย โอ้โห เฉียดหน้าไปเมื่อกี้ ขอพากเสียงได้ไหม เวลาบินทำฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย ไม่ใช่
พลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
มันกำลังเข้ามาในตัวฉันอะเออ อะไรวะ พูดอะไร เพอเจอ เพอเจออีกนะ Krixi เธอเลิกพูดมากได้แล้ว ตัวตึงฝั่งนั้นน่าจะเป็นมูราเนี่ย
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เห็นไหมตัวตึงมาแล้วตัวตึง อือหืออือหือเห็นไหมเลย
แค่ไหน
บ้าเอ้ย
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
เฮ้ย เป็นไรเป็นไร ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่น โอเค ก็ถือว่าไม่แย่นะ ตายสาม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 เหมือนกันทุกคนเลยนะคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ใช้ได้ใช้ได้
โปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
<laughs> ใช้ได้เหรอ หลอกตัวเองหรือเปล่า คือมีแต่คนตบเราให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราต้องออก ลอลลี่ป๊อปแล้วกัน หรือว่าเราต้องตามอารัมไป แต่มูหลาดมันก็จะมาเอาเราอยู่ดีอะ กลัว บอกเลย เริ่มกลัวแล้วเนี่ย <coughs> พอตัวมันบางแล้วแบบกลัว
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
มันเกิดมาในตัวฉัน โอ้โห ยังไงล่ะ โดนเลย สมน้ำหน้ามูหลาด อืม ฝั่งนั้นแครี่น่ากลัวมาก
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
โอเค ฉันรู้ว่าเธอเป็นพวกรักธรรมชาติ ฉันก็จะทำตามนั่นเลยนะ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า อารัมแม่งชอบฉายเดี่ยวว่ะ โอ้โห ฟิกเกอร์ออกมาทัน คือแล้วคืออารัมคือแบบไปไหนอะ ไปตามไม่ทัน แล้วคือเราอะถอยก่อนได้ไหม
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
อือหือ ทุกคน <laughs> หนีใหญ่ หนีเหอะ หนีใหญ่ หนีเหอะเพื่อน เอาจริง ควรจะต้องหนีนะคะ หนีบ้างเหอะ อะไรเหอะ มูราดปะทะกับมูราดจ้ะ อืม โอ้ โอ้โห เป็นไงล่ะ โถเอ้ย จะกิน จะกินเรานะคะ แต่ว่าไม่ได้กินนะคะ อด พูดไปนั่นนะคะ นี่ เป็นไงล่ะ เฮ้ย มันยัง มันยังอยู่ โอเค ฮายาเตะนะคะ ทำไร นี่ <laughs> มีการ มีการแบบเยาะเย้ยนะคะ มีการแบบ โอ้ ทำไรอ่ะ อ้ายโอ้โหย
แค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบ
Shut down อือหือ โดนดึงไปแล้วค่ะ โดน <laughs> โดนดึงแล้วโดนดึงอีก คืออะไร โอ้โห เฮ้ย มีคนเนียน มีคนเนียนนะเนี่ย ได้ไหม ไหวไหม โอ้ย เราไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย อ้า อ้า โอ้ย สู้ๆ <laughs> เนียน <laughs> มีคนเนียน มีคนเนียน อย่าพึ่ง โอ้โห อะไรวะ โธ่เอ้ย ทำไมคลิป ขี้เกียจแบบนี้อะฮะ ตีให้มันแรงๆหน่อย โอ้โห จริงเลย เอาเรื่อง อือหือ โดนไปดิ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ นั่นไง ท่านแน่ มีคน มีคนคิดจะปองร้าย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
โอ้ย ไอ แข็ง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  เอ้าโหย
สวยงาม
ไม่ทันได้กดอะไรเลยอะ คือไม่ทันได้กดอะไรเลย
จบเหมือน
โอ้โห ตายอย่างเยอะ เจ็ดอันแล้วเนี่ย
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัว
โอ้ ก็ ตายเยอะปกติ ปกติก็ตายเยอะอยู่แล้ว อ่า ไม่ต้องตกใจ เอานี้ออกดีกว่า ขายดีกว่า เอาลอลิป๊อปมา ดีเลย์อ๋อ อุ๊ เมื่อกี้หายไปไหน อุ๊ <laughs> คืออะไร อุ๊ งง งงจัง อุ๊ เออ จะฟาร์มอีกเหรอ เฮ้ย มันจะมาเอาเรา เห็นไหม มันจะมาเอาเราให้ได้เลย โอ้ย โดนจับตัวไปแล้ว โดนลักพาตัว
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระชอบจังเลย
อือหือ คือแบบนาทาเลียคือแบบอย่าง มันมันแบบว่า คือตอนโดนอันติอ่ะ มันแบบทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน เนี่ย คือเรากดอันติไม่ได้เลย <laughs> โดน โดนลูกบอลชายหาดอัดหน้าไป กด <laughs> โอ้ย โอ้ย หน้าจอคือแบบไม่เห็นอะไรเมื่อกี้ มันก็ใหญ่ไปนะคะ ใหญ่ ใหญ่เท่าโลกเลยนะ เมื่อกี้แหละ เอาชนะ เอาชนะปะเนี่ย เอาชนะเฉย เฮ้ย โอ้โห เอ็ม วี พี ฮะ คนนี้ซูเปอร์ เป็นแบบฮีโร่ ฮีโร่ของเรา ตัวตึงทีมเรานะคะ ก็คือคีปนั่นเองนะ สุดยอดไปเลยนะคะ นี่สำหรับ เอ็ม วี พี นะคะ ก็คือเฟิร์สง่วงแล้วอะนะคะ กับลิเลียนานั่นเองนะ สุดยอดมาก อ่า กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะคะ ก็ หุยสนุกมากบอกเลยนะคะ สำหรับโหมดนี้นะคะ ยังไม่เคยลองนะ ต้องไปลองเล่นดูนะทุกคน มันเป็นอารมณ์แบบ ไม่ได้แบบซีเรียสมาก ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะ มันก็เล่นแบบฮาๆเล่นขำๆนะคะ อืม ก็ถ้าใครเล่น Rov อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยังไม่รู้จะเล่นโหมดบันเทิงโหมดไหนดีนะ กับสำหรับ Crazy Skill นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกม Rov ในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเล่นเกมในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย